อาจารย์พูดมาเยอะมากๆเลยนะคะ เกี่ยวกับภาวะผู้นำหรือ leadership หรือการเป็นผู้นำที่ดี แต่วันนี้เราจะมาพูดในฐานะที่เราเป็นผู้สนับสนุนทีมกันบ้าง หรือเป็น team player การที่เราเป็นสมาชิกในทีม เป็นคนใหม่อยู่ในทีม เป็นพนักงานธรรมดา เราจะสามารถทำให้ทีมประสบความสำเร็จ และเราจะเป็นพนักงานหรือเป็น member ที่มีคุณภาพได้ยังไง วันนี้อาจารย์มีหลักการ สี่ ข้อง่ายๆ ให้คุณเป็น team member อย่างมีประสิทธิภาพ ข้อที่หนึ่งนะคะ คุณจำเป็นจะต้องเข้าใจเป้าหมายเดียวกันก่อน ทั้งภาพทั้งองค์กรนะคะ ไม่ว่าคุณจะอยู่ในแผนกอะไรก็ตาม อยู่ในส่วนงานหรือในตำแหน่งไหนก็ตาม คุณต้องเข้าใจทั้งเป้าหมายขององค์กรและเป้าหมายของแผนกตัวเอง หรือเป้าหมายของทีมตัวเองว่าทีมเราต้องการจะทำอะไร เพื่อเป้าหมายอะไรใน สาม เดือนนี้ หก เดือนนี้ หนึ่ง ปีนี้ ถ้าเราเข้าใจเป้าหมายแล้วมันจะนำไปสู่อันที่สองนะคะ คือการให้ความร่วมมือนะคะ พอเรารู้แล้วว่าเป้าหมายเราต้องการอะไร ทีนี้เราจะให้ความร่วมมือ เราจะทำการทำทุกอย่างเพื่อให้เป้าหมายประสบความสำเร็จ เราจะให้ความร่วมมือกับเพื่อนร่วมงาน เราจะให้ความร่วมมือกับหัวหน้างาน เราจะให้ความร่วมมือกับองค์กรเพื่อให้เป้าหมายนั้นมันสำเร็จ และข้อที่สามนะคะ เป็นเรื่องเกี่ยวกับการสื่อสารก็ยังสำคัญอยู่เช่นกัน เราจะต้องมีการพูดคุยตลอดเวลาว่าตอนนี้เรากำลังทำอะไรอยู่ หัวหน้ามอบหมายงานใหม่มาเราทำได้ไหม เราพร้อมที่จะทำไหม หรือเราติดทำอะไรอยู่ เพราะถ้าเราไม่สื่อสารเนี่ย หัวหน้าเขาคิดว่าเราว่างเขาก็อาจจะส่งงานมาเรื่อยๆ จึงทำให้เราเนี่ยเกิดภาวะ workload และทำมันได้อย่างไม่มีประสิทธิภาพ หรือทำมันแบบสับเพร่าหรือชุยนั่นเอง หรือเลวร้ายที่สุดอาจจะเป็นงานที่ค้างดองอยู่ทำให้มันไม่ move on ต่อไป เพราะฉะนั้นการสื่อสารเป็นการบอกว่าเราพร้อมทำ ไม่พร้อมทำติดอะไร ใครสามารถช่วยเหลือกันได้ไหม และข้อสุดท้ายข้อที่สี่ ต้อง support ซึ่งกันและกัน แน่นอนการเป็น team member เหมือนเราเป็นมดงานค่ะ ข้าวเม็ดใหญ่ๆ หรืออาหารชิ้นใหญ่ๆเนี่ยมดตัวเดียวแบกกลับรังไม่ได้ แต่จำเป็นจะต้องมีมด สี่ ห้า ตัว หก ตัว สิบ ตัว ช่วยกันแบกอาหารนั้นกลับเข้ารัง เปรียบเสมือนเราค่ะ เป็นการทำงานเป็นทีม ถ้าเกิดว่าวันนี้เรา support ซึ่งกันและกัน อันเนี้ยเราพูดตรงๆว่าเราทำไม่ได้ แต่คนนั้นน่าจะทำได้ หรือเรามีการคุยกันในทีมว่า ห้า คนเนี้ยหรือ หก คนของเราเนี่ยใครทำตรงนี้ได้บ้าง มีโปรเจกต์ใหม่เข้ามา เราจะได้หาคนที่ใช่และถนัดทำในสิ่งนั้นจริงๆ ส่วนเราตรงนี้ไม่ถนัด แต่เราขอทำในส่วนที่ถนัดเพื่อ support เพื่อให้โปรเจกต์นี้มัน run ได้ และนี่ก็คือการทำงานเป็นทีมที่แท้จริง เอาไปคิดดูนะคะ เข้าใจเป้าหมายร่วมกัน การสื่อสาร support ซึ่งกันและกัน และต้องเอื้อเฟื้อเผื่อแผ่กัน เห็นอกเห็นใจ เปิดใจ และคุยกันให้มากขึ้นนะคะ